เอาละครับท่านผู้ชม ก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
งานเข้าเขมร ตู้ ATM กลายเป็นเศษเหล็ก แบงก์ใหญ่ล้มตึง เงินชาวบ้านหายวับไปกับตา เบื้องหลังโคตรพีค บอสจีนเทาโดนหิ้วกลับปักกิ่ง ทิ้งมรดกเลือดให้ชาวกัมพูชาต้องกุมขมับ งานนี้บอกเลยว่า เคลมไม่ลงครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้บอกเลยว่าเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชากำลังลุกเป็นไฟ ไม่ใช่ไฟสงคราม แต่เป็นไฟแห่งความชิบหายทางการเงินครับท่านผู้ชม ใครที่บอกว่าเศรษฐกิจดี ใครที่บอกว่าเสือตัวใหม่แห่งเอเชีย วันนี้ภาพที่เห็นคือเสือไส้แตกครับ สถานการณ์ล่าสุดในกรุงพนมเปญเรียกได้ว่าจลาจลย่อมๆ หน้าธนาคาร หลังจากที่ Prince Bank ธนาคารยักษ์ใหญ่ที่เคยเบ่งบารมีคับฟ้า จู่ๆ ก็ประกาศชัตดาวน์ปิดกิจการแบบกะทันหัน ทำเอาชาวบ้านตาดำๆ ที่เอาเงินไปฝากไว้ แทบจะเอาเท้าก่ายหน้าผาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะตู้ ATM ที่เคยเสียบปุ๊บเงินไหลปั๊บ ตอนนี้มันกลายเป็นแค่กล่องเหล็กเน่าๆ ตั้งโชว์หราอยู่ข้างถนน กดเงินไม่ได้สักบาท หน้าจอมืดสนิท หรือไม่ก็ขึ้นตัวหนังสือตอกย้ำความเจ็บปวดว่า out of service บริการไม่ได้จ้า คุณลองนึกภาพตามนะ ชาวบ้านหาเช้ากินค่ำ เก็บเงินมาทั้งชีวิต เอาไปฝากแบงก์หวังดอกเบี้ย หวังความมั่นคง แต่วันดีคืนดี จะไปกดเงินมาซื้อข้าวกิน ตู้บอกไม่มีเงิน เฮ้ย นี่มันปล้นกันกลางแดดหรือเปล่า ความวุ่นวายมันเลยระเบิดขึ้นครับ ประชาชนแห่กันไปล้อมหน้าธนาคาร มืดฟ้ามัวดิน ยิ่งกว่าแจกข้าวสารฟรี ตะโกนด่าทอ ร้องไห้ระงม บางคนรอตั้งแต่ไก่โห่ ยันตะวันตกดิน เพื่อจะได้รับคำตอบเจ็บๆ จากพนักงานหน้าตายว่า ขอโทษครับ เงินสดหมดแล้ว ปัดโธ่ เงินสดหมด ธนาคารบ้าอะไรเงินสดหมด นี่มันไม่ใช่ร้านขายลูกชิ้นปิ้งนะเว้ย ที่จะบอกว่าลูกชิ้นหมดแล้วปิดร้านหนี นี่มันสถาบันการเงิน แต่ก็นั่นแหละครับ ภาพที่ออกมาคือความอนาถจิตของระบบการเงินเพื่อนบ้านเรา ที่บอกเลยว่าเปราะบางยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่เปียกน้ำ ต้นตอของหายนะครั้งนี้ มันเริ่มมาจากวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา เมื่อบอสใหญ่เจ้าของแบงก์ตัวจริงอย่างนายฉันจื้อ ผู้ยิ่งใหญ่คับฟ้าเมืองเขมร โดนรวบคาหนังคาเขา งานนี้ไม่ได้โดนตำรวจเขมรจับเล่นๆ นะครับ แต่เป็นการประสานมือกับพี่จีน บุกมาลากคอกลับไปรับกรรมที่แผ่นดินใหญ่ พอหัวเรือใหญ่โดนเด็ดหัว ลูกน้องก็แตกฮือ อาณาจักรปรินซ์ที่สร้างมาด้วยเงินสีเทาๆ ก็พังครืนลงมาเหมือนโดมิโน จากธนาคารหรูหรา กลายเป็นซากปรักหักพังทางการเงินทันที สาขาต่างๆ ทยอยปิดตัว หนีหน้าลูกค้า พนักงานไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ต้องมานั่งรับหน้าเสื่อ โดนชาวบ้านด่าเช็ดเม็ด งานนี้บอกเลยว่าเขมรแทบแตกของจริง ใครที่เคยอวยว่าเขมรเจริญอย่างนั้นอย่างนี้ มาดูสภาพตอนนี้ก่อนครับ ยืนต่อแถวรอขอทานเงินตัวเองคืน หน้าตาทุกข์ระทม นี่แหละครับผลพวงของธุรกิจสีเทาที่เอามาฟอกขาว พอเจ้าของโดนจับทุกอย่างก็จบเห่
มาครับ มาขุดประวัติไอ้ตัวต้นเรื่องกันหน่อย นายเฉินจื้อคนนี้มันไม่ใช่คนธรรมดาไก่กาอาราเล่นะครับ มันคือตัวตึงระดับภูมิภาค เริ่มต้นจากไอ้หนุ่มจีนเทาไต่เต้าขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆ ของกัมพูชา ภายในเวลาแค่ 10 ปี คุณพระ ทำธุรกิจอะไรครับ 10 ปีรวยล้นฟ้าขนาดนี้ ขายหมูปิ้งเหรอ ไม่ใช่ครับ มันคือเจ้าพ่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบ่อนพนันออนไลน์ตัวพ่อ ธุรกิจมืดทุกอย่างพี่แกเหมาหมด แล้วทีเด็ดคืออะไร คือการชุบตัวครับ นายเฉินจื้อคนนี้ใช้เงินฟาดหัวผู้มีอำนาจในกัมพูชา จนได้สัญชาติเขมรมาครอบครอง แถมยังได้ยศออกญาหรือ OKHNA มาประดับบารมี โอ้โห ประเทศนี้เขาซื้อง่ายขายคล่องกันจริงๆ นะครับ มีเงินหน่อยก็เป็นท่านออกญาได้แล้ว จะเทา จะดำ จะชั่วมาจากไหน ไม่สน ขอแค่เงินถึงก็เป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ได้ทันที นายเฉินจื้อเลยใช้สถานะออกญานี่แหละครับ บังหน้าสร้างอาณาจักร Prince Group ขึ้นมา กินรวบทุกอย่าง อสังหา ธนาคาร โรงแรม คาสิโน โดยมีแบ็คดีเป็นระดับบิ๊กในรัฐบาล คอยอุ้มชู คอยหลับตาข้างหนึ่ง เวลาพี่แกทำเรื่องชั่วๆ แก๊งสแกมเมอร์ที่โทรมาหลอกคนไทย สวัสดีครับ พัสดุตกค้าง เผลอๆ ก็ลูกน้องไอ้เฉินจื้อนี่แหละครับ มันทำนาบนหลังคน ลอกเงินคนแก่ ลอกเงินชาวบ้าน เอามาสร้างตึกสูงๆ สร้างธนาคารหรูๆ ในพนมเปญให้ดูศิวิไลซ์ แต่ไส้ในเน่าเฟะ การจับกุมครั้งนี้ ทางการจีนเขาไม่ไว้หน้าครับ เขาถือว่าหยามมาก หนีมาซุบปีกเขมร คิดว่าจะรอด สุดท้ายจีนประสานงาน บุกรวบตัวส่งกลับปักกิ่งทันที บอกเลยว่างานนี้สมน้ำหน้าครับ สร้างภาพเป็นนักธุรกิจใจบุญ บริจาคเงินช่วยโควิด สร้างภาพลักษณ์ดูดี แต่เบื้องหลังคือปีศาจดูดเลือด พอโดนจับปุ๊บ หน้ากากหลุดปั๊บ จากท่านออกญาผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้กลายเป็นนักโทษชาย ใส่ชุดกั๊กส้ม เตรียมกินข้าวแดงในคุกจีน แต่ที่น่าเจ็บใจแทนชาวเขมรคือ ไอ้ตอนมันรวย มันเสวยสุขบนกองเงินกองทอง แต่พอซวยขึ้นมา ความซวยดันมาตกที่ประชาชนตาดำๆ ทรัพย์สินโดนอายัด แบงก์โดนสั่งปิด แล้วเงินฝากชาวบ้านล่ะ ใครรับผิดชอบ ไอ้พวกผู้ใหญ่ที่เคยรับเงินใต้โต๊ะไอ้เฉินจื้อ หายหัวไปไหนหมด เงียบกริบ ปล่อยให้ชาวบ้านยืนรอหน้าตู้ ATM ที่ใช้งานไม่ได้ นี่แหละครับ ความเน่าเฟะของระบบที่เอื้อประโยชน์ให้ทุนสีเทา สุดท้ายกรรมก็ตามทัน แต่กรรมดันตกใส่หัวชาวบ้านซะงั้น
มาต่อกันที่ความตลกร้ายของทางการกัมพูชากันบ้าง หลังจากเรื่องแดงปุ๊บ ธนาคารแห่งชาติกัมพูชาหรือว่า NBC ก็รีบกระโดดออกมาแอคชั่นทันที ประกาศเปรี้ยง สั่งปิด Prince Bank ห้ามดำเนินกิจการต่อ พร้อมแต่งตั้งบริษัทตรวจสอบบัญชีเข้าไปจัดการชำระบัญชี ล้างบางให้เกลี้ยง ฟังดูดีนะ เหมือนจะจัดการปัญหา แต่เดี๋ยวก่อน ฟังแถลงการณ์ดีๆ นะครับ ทางการบอกว่า ขอให้ประชาชนอุ่นใจ ผู้ฝากเงินยังถอนเงินได้ตามปกติ ส่วนลูกหนี้ห้ามเนียน ต้องจ่ายหนี้คืนตามเดิม ห้ามเบี้ยวเด็ดขาด เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันตรรกะวิบัติอะไรวะเนี่ย คนฝากถอนได้ปกติ แต่ตู้ ATM ปิดไฟมืดสนิท สาขาปิดหนี พนักงานบอกเงินสดหมด นี่เหรอคือปกติของพวกเอ็ง ปกติแบบไหนวะ ปกติแบบเขมรสไตล์เหรอ คือพูดอย่างทำอย่าง แล้วไอ้ประโยคที่ว่า ลูกหนี้ต้องจ่ายคืน ห้ามเบี้ยว นี่โคตรจะขูดรีด คือแบงก์มึงเจ๊ง ระบบล่ม บริการไม่ได้ แต่จะมาทวงเงินกู้หยิกๆ ประชาชนจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย ในเมื่อเงินฝากเขาก็ยังเอาออกมาไม่ได้ นี่มันมัดมือชกชัดๆ รัฐบาลกัมพูชาพยายามจะบอกว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุม แต่ภาพความเป็นจริงคือ หลุดการควบคุมไปไกลแล้ว เพจดังๆ อย่างอาเซียนมองไทย หรือปราชญ์สามสี เขาแฉยับ เอาภาพมายันกันเห็นๆ ตู้ ATM ขึ้นจอฟ้า จอดับ แปะกระดาษ A4 เขียนว่าเสียกันระนาว ชาวบ้านยืนรอคิวหน้าแบงก์กันจนขาแข็ง บางคนเป็นลมเป็นแล้ง แต่ธนาคารไม่มีคำตอบที่ชัดเจน มีแต่คำสัญญาปากเปล่าว่า เดี๋ยวได้คืน เดี๋ยวได้คืน คำถามคือเมื่อไหร่ แล้วจะได้คืนครบไหม หรือจะได้คืนเป็นเศษเงินหลังหักค่าธรรมเนียมบ้าบ้อคอแตกของกระบวนการชำระบัญชี บริษัทมอริสันกักที่ตั้งเข้ามาดูแลเนี่ย จะเข้ามากักเงินไว้เองหรือเปล่า ชาวบ้านเขาไม่เชื่อใจแล้วครับ นาทีนี้ความเชื่อมั่นต่อระบบแบงก์เขมรคือติดลบ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ระบบการเงินบ้านเขา มันสร้างขึ้นมาบนฐานทราย พอลมพัดแรงหน่อยก็พังครืน แล้วไอ้ที่ชอบมาเคลมว่าตัวเองเจริญ พนมเปญคือปารีสแห่งเอเชีย ปารีสพ่องงง ปารีสที่ไหนตู้ ATM กดเงินไม่ได้ ปารีสที่ไหนเจ้าของแบงก์เป็นมาเฟีย เลิกโม้แล้วหันมาดูความจริงเถอะครับ ว่าประชาชนกำลังจะอดตายเพราะเข้าถึงเงินตัวเองไม่ได้ นี่คือโศกนาฏกรรมทางการเงินที่น่าสมเพชที่สุดในรอบปี
มาถึงช่วงท้ายที่เดือดที่สุด ชาวเน็ตทั้งไทยทั้งเขมร ตอนนี้รุมสับเละ คอมเมนต์กันไฟแลบ เพราะทุกคนเริ่มได้กลิ่นตุๆ กลิ่นของความไม่ชอบมาพากลครับท่านผู้ชม คำถามตัวโตๆ ที่ทุกคนสงสัยคือ เงินสดมหาศาลในธนาคารมันหายไปไหน หลายคนฟันธงเปรี้ยงเลยว่า งานนี้คือเกมการเมืองระดับชาติ คอมเมนต์หนึ่งบอกได้แสบมากว่า เงินน่ะถูกไอ้วุ้นเส้น ชื่อสมมุติของผู้นำบางคน ดูดจนเกลี้ยงแล้ว ที่ส่งเฉินจื้อกลับจีนน่ะ ส่งแต่ตัวเปล่า ทรัพย์สินโดนยึดเข้าคลังมหาสมบัติส่วนตัวไปเรียบร้อย เออ น่าคิดนะ ลองนึกดูสิ จับตัวการใหญ่ได้ ยึดทรัพย์ได้เป็นหมื่นล้านแสนล้าน แล้วเงินพวกนั้นไปไหน เอามาคืนประชาชนไหม หรือเอาไปแปรสภาพเป็นอาวุธ เอาไปซื้อเรือดำน้ำ หรือเอาไปสร้างอนุสาวรีย์เคลมวัฒนธรรมเพื่อนบ้านต่อ มีคนวิเคราะห์แบบเจ็บๆว่า นี่มันแผนปล้นเงินชัดๆ หลอกให้ทุนจีนมาลง พออ้วนพีได้ที่ก็เชือดทิ้ง ยึดเงินแล้วถีบหัวส่ง ส่วนประชาชนรับกรรมไป นี่มันวิถีโจรในคราบผู้ดีชัดๆ ถ้าเป็นจริงตามนี้ บอกเลยว่าเลือดเย็นมาก ฆ่าได้แม้กระทั่งคนในชาติตัวเอง เพื่อให้ได้เงินมา บ้างก็ว่าเป็นเรื่องของเวรกรรม อันนี้สายมูต้องมา เวรกรรมมันติดจรวด วันนี้คนเขมรโดนเองบ้าง จะได้รู้จักรสชาติของการสูญเสียเงินเก็บ แหมฟังแล้วก็สะใจลึกๆเหมือนกันนะ อุ๊ย หลุดปาก สรุปสถานการณ์ตอนนี้ของ Prince Bank คือ ลูกผีลูกคนครับพี่น้อง รัฐบอกจะได้คืน แต่ชาวบ้านเตรียมใจสูญแล้ว เชื่อขนมกินได้เลยว่า งานนี้ยืดเยื้อแน่นอน ดีไม่ดีอาจจะจบแบบเจ็บแต่จบ คือปิดถาวร เงินคืนได้แค่บางส่วน หรือคืนเป็นพันธบัตรรัฐบาลกระดาษเปื่อยๆแทน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจจีนเทา และอย่าเชื่อใจรัฐบาลที่วันๆเอาแต่เคลม สงสารก็แต่ชาวบ้านตาดำๆที่ต้องมารับเคราะห์กรรมแทนพวกผู้ใหญ่โลภมาก วันนี้เขมรแตกแล้วครับ แตกเพราะความโลภ แตกเพราะคอร์รัปชัน และแตกเพราะระบบที่เน่าเฟะจากข้างใน จับตาดูกันต่อไปครับว่ามหากาพย์นี้จะจบลงยังไง แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ใครมีเงินฝากธนาคารแถวนั้น รีบไปถอนเถอะครับ ถ้าตู้มันยังไม่ระเบิดตัวเองไปซะก่อน สวัสดีครับ
หน้าฉากเล่นละคร หลังฉากอาจซ่อนมีด การที่เขายอมสงบศึกชั่วคราว ไม่ได้แปลว่าเขาจะหยุด เขาแค่ถอยไปตั้งหลัก เพื่อหาวิธีใหม่ๆ มาเล่นงานเรา ดังนั้นพี่น้องทหารหาญที่อยู่ชายแดน ท่านคือกำแพงเหล็กที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตู้คอนเทนเนอร์ ขอให้พวกท่านยืนหยัดและตื่นตัวอยู่เสมอ ส่วนพวกเราคนไทยที่อยู่ข้างหลัง ก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันส่งกำลังใจ และที่สำคัญ อย่าหลงกลดราม่าที่ฝั่งนู้นพยายามปั่น ใครจะแช่งก็เชิญแช่งไป ยิ่งแช่งไทยเรายิ่งเจริญ ใครจะวางระเบิดปลอมก็วางไป เดี๋ยวจะเก็บไปขายชั่งกิโลให้หมด จำใส่กะลาหัวไว้เลยว่า แผ่นดินไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็อย่าหวังจะได้ไป ถ้ายังไม่เข็ด จะจัดของหนักให้อีกสักรอบ เอาให้จำไปจนวันตาย วันนี้ลาไปก่อนด้วยความฮึกเหิม ใครรักชาติ ขอหัวใจสีธงชาติไทยรัวๆใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เมื่อมีความคืบหน้า หรือความฮาจากชายแดน สวัสดีครับ
วันนี้ภาพนั้นมันย้อนกลับไปฉายซ้ำที่บ้านคุณเอง แบบชัดระดับ 4K ไม่ต้องรอรีรัน คอมเมนต์ชาวเน็ตไทยสรุปไว้สั้นๆ แต่ได้ใจความว่า เวรกรรม เวรกรรม เวรกัมพูชา มันคือความจริงที่เถียงไม่ออก สถานการณ์ตอนนี้คือกัมพูชากำลังจนตรอกอย่างแท้จริง ขาดแคลนพลังงาน เศรษฐกิจพัง สังคมวุ่นวาย และที่สำคัญคือ ขาดที่พึ่ง เพราะทำตัวเองแท้ๆ ไปหาเรื่องคนอื่นไว้เยอะ พอถึงคราวซวยก็ไม่มีใครอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วย แถมยังมีชาวเน็ตไทยเตือนสติด้วยความหวังดี ประสงค์ร้ายนิดๆว่า เตรียมตัวใช้น้ำมันลิตรละ 300 ได้เลย เพราะดูทรงแล้ว วิกฤตนี้คงไม่จบง่ายๆ ตราบใดที่ยังไม่สำนึก ตราบใดที่ยังบริหารจัดการกันแบบขายผ้าเอาหน้ารอด และตราบใดที่ยังมัวแต่โทษคนอื่น ไม่มองดูความผิดพลาดของตัวเอง ประเทศก็คงจะจมดิ่งลงเหวไปเรื่อยๆ สุดท้ายนี้อยากจะฝากถึงเพื่อนบ้านที่รักหรือเปล่าว่า เลิกเถอะครับ นิสัยขี้เคลม ขี้แสะ ขี้อิจฉา แล้วหันมาพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรตัวเองบ้าง ดูแลเรื่องความปลอดภัยพื้นฐานให้มันดีก่อนเถอะ ก่อนจะไปคิดการใหญ่รุกรานใครเขา รถดับเพลิงน่ะ หัดใช้ให้เป็นก่อนโฟมดับเพลิง ส่วนปากน่ะ เก็บไว้กินข้าวดีกว่าเอาไว้แกว่งหาเสี้ยน สำหรับคนไทยเราวันนี้ก็นั่งดูข่าวไป จิบชาไป สบายใจเฉิบ ถือซะว่าดูละครลิงแก้เครียด เพราะหนังม้วนนี้ตอนจบสะใจคนดูแน่นอน จบข่าวแยกย้าย
เอาแล้วไงล่ะครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่าบรรลัยของจริงมาเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้านเราแล้ว ใครที่เคยบอกว่าเขมรยุคใหม่ศิวิไลซ์ ใครที่เคยบอกว่าเศรษฐกิจเขากำลังพุ่งทะยานเสียดฟ้า วันนี้ภาพที่เห็นมันฟ้องคาตาชนิดที่ว่าหน้ามือเป็นหลังตีนกันเลยทีเดียว ขอเปิดประเด็นแบบสปอยให้ขนลุกซู่ก่อนเลยนะจ๊ะ วินาทีนี้กัมพูชาไม่ได้กำลังเจริญครับ แต่กำลังจะกลายเป็นเตาปฏิกรณ์ปรมาณูที่รอเวลาระเบิด จากแรงงานที่เคยเชื่องเป็นลูกแมว ตอนนี้กลายร่างเป็นเสือหิว โดดขย้ำคอรัฐบาลแบบไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหม ไอ้ที่ว่าแน่ ไอ้ที่ว่าคุมอยู่ ตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วครับท่าน ม็อบคนหิวเงินมันน่ากลัวกว่าม็อบการเมืองร้อยเท่าพันเท่า และงานนี้พี่ฮุนของเราอาจจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะกลิ่นความฉิบหายมันลอยฟุ้งไปทั่วประเทศแล้ว เข้าเรื่อง สดๆ ร้อนๆ แบบควันยังไม่ออกจางหู เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2569 ที่ผ่านมานี่เอง ณ ดินแดนที่พวกเขาภูมิใจนักหนา ปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษที่ชอบเอามาขิงใส่ไทยว่าเจริญงั้นงี้ ปรากฏว่าเช้าวันนั้น เละครับ แรงงานชายหญิงจากโรงงาน ML หลายร้อยชีวิต ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ลุกฮือขึ้นมานัดหยุดงาน ประท้วงกันแบบเดือดพล่าน ถามว่าทำไมต้องเดือด ก็เพราะโดนเบี้ยวไงครับ ทำงานแทบตาย เหงื่อไหลยันร่องตูด แต่พอถึงวันจ่ายเงินเดือน บริษัทกลับบอกว่าแปะไว้ก่อนนะน้อง สัปดาห์หน้าค่อยมาเอา เฮ้ย พูดง่ายไปวะวะ ข้าวต้องซื้อ ลูกต้องกิน หนี้ต้องจ่าย มาบอกเลื่อนกันดื้อๆ แบบนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณ แหล่งข่าววงในกระซิบมาเลยว่าโดนกันจนชิน โดนกันจนด้านชา
ไอเราก็นึกว่ารัฐบาลเขาจะดูแลดี เห็นชอบเคลมว่าเศรษฐกิจแกร่ง ที่ไหนได้ ปล่อยแพครับพี่น้อง แรงงานพวกนี้เขาหวังพึ่งกระทรวงแรงงาน หวังพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลงมาแทรกแซง แต่ดูทรงแล้วคงจะแทรกแผ่นดินหนีมากกว่า เพราะปัญหามันหมักหมมจนเน่าเฟะ แล้วอย่าคิดว่ามีแค่ปอยเปตนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้อนกลับไปแค่วันเดียว 8 มกราคม ที่จังหวัดตาแก้ว โอ้โห อันนี้หนักกว่า ถนนสาย 131 กับ 132 แถวตลาดอังกอร์กลายเป็นอัมพาตไปเลย เพราะอะไร เพราะแรงงานจากโรงงานนิวทาร์เก็ตและโรงงานรองเท้าแถวนั้นกว่า 2,000 คน ย้ำนะว่า 2,000 คน ออกมาปิดถนนท้าแดดเปรี้ยงๆ ภาพที่เห็นมันสะท้อนความสิ้นหวังแบบสุดขั้ว คือถ้าคนเรามันมีกินมีใช้ ใครมันจะอยากไปยืนตากแดดให้ผิวไหม้หิงไหม แต่นี่คือเขาหลังชนฝาแล้วครับ พวกเขาออกมาทวงเงินค่าจ้างอาวุโส หรือเงินสะสมตามกฎหมายที่ควรจะได้ แต่ไอ้นายทุนตัวแสบกลับทำมึน นิ่งเงียบ นิ่งเป็นสากกระเบือตำพริก ชาวบ้านเขาก็ไม่ทนสิครับ ปิดถนนแม่งเลย เดือดร้อนจนท่านผู้ว่าวีสำนาง ต้องตาลีเหลือกวิ่งหน้าตื่นลงพื้นที่ พร้อมขนตำรวจมากันวุ่นวายไปหมด พยายามจะสกัดม็อบ พยายามจะบอกว่าเอาอยู่ ควบคุมได้ โธ่ท่านผู้ว่าครับ อย่ามาตลก ที่เห็นเนี่ยมันแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ข้างล่างน่ะระเบิดเวลาลูกเบ้อเริ่มเทิ่มกำลังนับถอยหลังอยู่ เพราะขณะที่ตาแก้วกำลังเดือด ที่กำปงสปือกับเกาะกง ก็คุรุ่นยังกับไฟลามทุ่ง งานนี้บอกเลยว่าเคลมโบเดียของแท้ คือเคลมความฉิบหายมาไว้ที่ตัวเองเต็มๆ รัฐบาลที่เคยปากเก่ง วันนี้คงเริ่มรู้สึกร้อนๆหนาวๆแล้วล่ะครับ เพราะโดมิโนตัวแรกมันล้มแล้ว แล้วมันกำลังจะพามึงพังกันทั้งกระดาน ตามมาดูกันต่อ part หน้า ว่าไอ้ต้นตอความแค้นที่แท้จริง มันแสบถึงทรวงขนาดไหน
แต่คุณคิดว่าเรื่องเบี้ยวค่าแรงเมื่อกี้มันพีคแล้ว ผมบอกเลยว่าเด็กๆ เพราะสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันคือการราดน้ำมันลงกองไฟชัดๆ มันคือความเจ็บปวดที่ฝังลึกระดับ DNA จนคนเขมรที่ว่าเชื่องเชื่องต้องลุกมาแยกเขี้ยวขู่ฟ่อ ย้อนกลับไปดูชนวนเหตุจริง ๆ ตั้งแต่เปิดศักราชใหม่ ต้นปี 69 ที่ผ่านมา ที่จังหวัดกำปงสปือ ณ โรงงาน YJC วันที่ 7 มกราคม จำวันที่มีไว้ให้ดีนะครับ วันนั้นคือวันหยุดราชการของกัมพูชา เป็นวันที่คนเขาควรจะได้พักผ่อนนอนเกาพุงอยู่บ้าน แต่นายจ้างบอก no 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 ลื้อต้องมาทำงาน โอเค ทำงานวันหยุดก็แย่แล้ว แต่สิ่งที่คนงานได้รับกลับมา มันไม่ใช่เงิน OT หรือคำขอบคุณหวานๆจากเจ้านาย แต่มันคือการถ่มน้ำลายรดหน้าครับพี่น้อง เปรียบเปรยนะ ผู้จัดการชาวจีน ใช่ครับ พี่ใหญ่จีนที่รัฐบาลฮุนเซนเขาเทิดทูนบูชาเช้าเย็นนั่นแหละ ไอ้ผู้จัดการคนนี้มันเดินมาชี้หน้าด่ากราดคนงานเขมรกลางโรงงานเลยครับ
ด่าว่าอะไร ด่าว่าพวกมึงมันอ่อนแอ พวกมึงมันขี้เกียจ แถมยังดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สารพัด คือด่าเหมือนหมูเหมือนหมา ไม่เห็นหัวกันเลย อ้าว เฮ้ย ถามจริง เข้ามาโกยเงินในบ้านเขา มาใช้แรงงานเขา แต่เสือกมาด่าเจ้าของบ้านว่าขี้เกียจ มันน่าโดนส้นตีนไหมล่ะครับ ถามหน่อย นี่แหละครับ คือธาตุแท้ของทุนนิยมฉบับพี่ใหญ่ ที่รัฐบาลเขมรเขาภูมิใจนักหนา อวยกันจังว่าจีนคือมหามิตร จีนคือพระเจ้า แต่ในความเป็นจริง แรงงานเขมรกำลังถูกปฏิบัติเหมือนทาสยุคใหม่ในโรงงานนรก ความโกรธแค้นตรงนี้แหละครับที่มันสะสม สะสม แล้วก็สะสม จนมันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี รอแค่ไม้ขีดก้านเดียวโยนลงไป บึ้ม กลายเป็นโกโก้ครันช์ แล้วไอ้ที่น่าขำ ขำทั้งน้ำตา คืออะไรรู้ไหม รัฐบาลเขมรทำอะไรไม่ได้เลยจ้า ใบ้แดก เพราะเกรงใจพี่จีน กลัวพี่จีนจะงอน กลัวเงินถุงเงินถังจะหาย เลยปล่อยให้คนของตัวเองโดนโขกสับอยู่อย่างนั้น ประชาชนเขาก็ดูออกครับ เขาไม่ได้โง่ เขาเห็นแล้วว่า อ๋อ รัฐบาลกูมันรักคนจีนมากกว่าคนเขมรด้วยกันนี่หว่า มันสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของการจัดการแรงงานข้ามชาติ และความล้มเหลวในการปกป้องศักดิ์ศรีของคนในชาติ คือมึงจะเคลมวัฒนธรรม เคลมกำแพงวัด เคลมชุดไทย เคลมบัวขาว เคลมลิซ่า มึงเคลมได้หมดแหละ แต่เรื่องปากท้องกับศักดิ์ศรีคนในชาติ มึงเสือกดูแลไม่ได้ มันน่าสมเพชไหมล่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเงิน 5 บาท 10 บาท แต่มันคือเรื่องของความแค้นที่ถูกกดทับมานาน ทั้งโดนโกง ทั้งโดนด่า ทั้งโดนเหยียด มันผสมปนเปกันจนกลายเป็นระเบิดเวลานิวเคลียร์ ลองนึกสภาพดูสิครับ แรงงานเขมรที่เคยทำงานในไทย พอโดนรัฐบาลตัวเองหลอกให้กลับบ้าน บอกว่ากลับมาเถอะ บ้านเราเจริญแล้ว มีงานรองรับ เงินดี งานสบาย โธ่ พอกลับไปจริงๆ เจออะไร เจอโรงงานจีนเบี้ยวค่าแรง เจอผู้จัดการจีนด่าว่าโง่ เจอสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นกว่าเดิมอีก นี่มันเข้าข่ายหนีเสือปะจระเข้ชัดๆ หนีจากไทยที่เขามองว่าเป็นคู่แข่ง กลับไปเจอของจริงที่บ้านเกิดตัวเอง ถึงขั้นจุกอก พูดไม่ออกบอกไม่ถูก จะร้องไห้ก็ไม่มีน้ำตา เพราะมันแห้งเหือดไปหมดแล้ว เดี๋ยวพาร์ทหน้าผมจะมาขยี้ปม 4 สาเหตุหลักที่ทำให้คนเขมรหมดความอดทน ฟังแล้วจะร้อง อ๋อ มิน่าล่ะ ถึงได้เละเทะขนาดนี้ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยครับ
กระชากหน้ากากรัฐบาลกัมพูชาออกมาให้เห็นไส้เห็นพุงกันไปเลย ทำไมอยู่ดีๆ ม็อบถึงจุดติด ทำไมคนถึงเลิกกลัวตาย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ ครับ แต่มันมี 4 สาเหตุหลักที่เหมือนมะเร็งร้ายกัดกินสังคมเขมรจนพรุน
สาเหตุที่ 1 แผลสดจากการถูกต้มตุ๋นระดับชาติ จำได้ไหมครับ ช่วงก่อนหน้านี้ รัฐบาลเขมรป่าวประกาศปาวๆ เรียกแรงงานเขมรในไทยหลายแสนคน กลับบ้านเราเถอะนะพี่น้อง ประเทศเรากำลังรุ่งเรือง เศรษฐกิจเรากำลังพุ่งกระฉูดดุจจรวดทางเรียบ สร้างภาพสวยหรูดูแพง จนคนงานเขมรหลายคนหลงเชื่อ หอบลูกจูงหลานทิ้งงานในไทยกลับบ้านเกิด แต่พอเท้าแตะแผ่นดินแม่ปุ๊บ พ่าง ความจริงกระแทกหน้าหงายเงิบ ที่บอกว่ามีงาน งานห่วยแตก ที่บอกว่ามีเงิน เงินทิพย์ โรงงานที่สัญญาไว้ก็โกงค่าแรงหน้าด้านๆ นายทุนจีนที่รัฐบาลอวยไส้แตกก็ทำตัวเป็นเจ้าชีวิต กดขี่เหมือนเห็นคนเป็นผักปลา ลองจินตนาการดูสิครับ คนเป็นหัวหน้าครอบครัว กลับมาหวังสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ดันไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน เมียไม่มีนมให้ลูกดูด
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆ ท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ